อ้าวเริ่มเลยค่ะ
โอ้ย
ค่ะ
วันนี้พี่แพรวน้องพาวจะมาทำอะไรคะ
เอาเมนทอสใส่โค้กค่ะ
อ๋อวันนี้จะมาทำการทดลองเอาเมนทอสแล้วก็
เบกกิ้งโซดาใส่โค้กค่ะ
ไหนเบกกิ้งโซดาคะ อันไหนเมนทอสคะ ใช่ค่ะเราเห็นคลิปนี้มาจากในไหนคะ เราเห็นคลิปนี้มาจากใน YouTube ค่ะว่าเขาเอาเมนทอสแล้วก็เบกกิ้งโซดาใส่ลงไปในโค้กใช่ไหมคะ เราก็เลยจะทำการทดลองเหมือนเขาบ้างว่ามันขึ้นมาจริงไหมใช่ไหมคะ ก่อนไปรับชม
ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่แพรวน้องพราวด้วยนะ
ค่ะกดติดตามแล้วเชิญรับชมได้เลยค่ะ เอาเริ่มเลยนะทุกคน อ่ะเปิดเลยค่ะ เอาขวดแรกก่อนนะคะขวดไหนดี ขวดนี้อ่ะขวดนี้ขวดนี้อ่ะ ขวดนี้นะป๊าป๊าจะทำการเปิดขวดโค้กแล้วค่ะ
น้องชอบเสียงนี้
โอ้โหทำไมนะคะ
ขวดนี้เราจะใส่
น้องชอบเสียง
เสียงอะไรคะ นี่ทุกคนลองอะไรก่อนคะ
เบกกิ้งโซดา
อ่ะเบกกิ้งโซดาก่อนค่ะ
งั้นโชว์ให้แม่สิเบกกิ้งโซดา เอามา
อ่ะน้องเอาอะไรลงก่อนคะ โอเคเบกกิ้งโซดาให้ป๊าป๊าเลยค่ะ
เตรียมตัว
เตรียมตัวไหนขอดูหน่อยสิโอ้โหมันจะเป็นไงเอาลบหน่อยลบหน่อย เตรียมพร้อมนะป๊าป๊า พร้อมยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เอาเริ่มเลยค่ะ
โอ้ย
ขึ้นสูงมากเลยอ่ะทุกคน <laughs> เป็นไงพี่แพรวน้องพาว ขึ้นแบบในคลิปไหม
เหมือนน้ำพุเลยนะ
ขึ้นไหมขึ้นสูงเหมือนในที่เราดูใน YouTube ไหมคะ
สูงมากเลย
ขึ้นสูงมากเลย
ขึ้นไปถึงเท่านี้แน่
อ่ะ
สูงกว่าเมนทอสอีกอะ
ยังเมนทอสยังไม่ได้ลองอ่ะอีกขวดหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าน้ำโค้กขวดไหนเหลือน้อยกว่ากัน
อีกขวดนึงอาจถือไว้ อย่าขยับนะอย่า
ลงไปในฟ้าก่อน
โอเค เราเปิดนะ
เปิดแล้วนะ โอ้ โดนเขย่าค่ะ
นิดเดียวนิดเดียว
เลยฟู่
ฮะ
นี่นะ
น้องไปก่อนเดี๋ยวชุดน้องจะเลอะ
ทุกคนขวดนี้เหลือเท่านี้นะอันนี้เป็น เบกกิ้งโซดานะคะ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้เมนทอสจะเหลือเท่าไหร่อ้าวเดี๋ยว
เสื้อขาวเลยนะ
ไปแล้วค่ะ โอ๊ย ไม่สูงนะคะอันนี้
ที่เสื้อขาวยังไม่เลอะ
อันนี้ไม่สูงเลยอ่ะ อันนี้เหลือน้ำเยอะนะคะ นี่ค่ะ เหลือเท่านี้เลยนะ ถ้าเทียบกับ ระหว่างเบกกิ้งโซดากับเมนทอส อันไหนน้ำน้อยกว่ากันคะ ระหว่างขวดทางนี้ขวามือใส่เบกกิ้งโซดากับซ้ายมือใส่เมนทอส ขวดไหนน้ำเหลือน้อยกว่ากันคะ อันไหนชี้ดิคะ เบกกิ้งโซดาใช่ไหมสรุปว่าใส่เบกกิ้งโซดาแล้วน้ำทำไมคะ
พุ่งแรงกว่าเยอะเลย
พุ่งไหมป๊าป๊า
พุ่งแรงกว่าเยอะเลย
อันนี้จากที่เราดูจากในคลิปเขาก็เป็นจริงตามที่เรา ดูใช่ไหมคะ
ใช่
เบกกิ้งโซดาเขาก็สูงกว่าปะ
ก็สูงอะ
อันนี้การทดลองเราก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ งั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด Subscribe
ให้พี่แพรวน้องพราวด้วยนะคะ บ๊ายบาย